ถั่วงอกสร้างอาชีพ ปัญหา เอ๊ะ เพราะเหตุใดนะทำไมถั่วงอกถึงมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน สมมุติฐาน ถ้าภาชนะมีผลต่อการเจริญเติบโตของถั่วงอก ดังนั้นถั่วงอกในแก้วพลาสติกจะมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าถั่วงอกในตะกร้า จุดประสงค์ วิธีการทำกิจกรรม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำกิจกรรมถั่วงอกสร้างอาชีพกันค่ะ วันนี้เราจะเพาะถั่วงอกในสองภาชนะนะคะ คือแก้วพลาสติกค่ะ แล้วก็ตะกร้านะคะ เพื่อทำการเปรียบเทียบค่ะว่าภาชนะไหนนะคะ มีการเจริญเติบโตของถั่วงอกที่ดีกว่ากันค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการเพาะถั่วงอกนะคะ มีอยู่ด้วยกันเจ็ดอย่างค่ะ มีดังนี้เลยค่ะค่ะ และนี่นะคะคือวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการเพาะถั่วงอกค่ะ มีดังนี้เลยค่ะ เมล็ดถั่วเขียว ตะกร้าพลาสติกจำนวนสองใบ แก้วพลาสติก ขวดน้ำที่เจาะรูด้านบนนะคะ เพื่อใช้แทนบัวรดน้ำค่ะ แล้วก็กระปุกนะคะ กะละมังค่ะ และผ้าค่ะขั้นตอนวิธีการเพาะถั่วงอกนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราต้องนำเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยนะคะ ไปล้างน้ำสะอาดค่ะ แล้วจากนั้นก็แช่ในน้ำสะอาดทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เราก็จะมาทำการเจาะรูที่แก้วพลาสติกรอค่ะเมื่อได้รูตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ก็นำแก้วไปวางไว้ แล้วก็เตรียมเพาะถั่วงอกได้เลยค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการเพาะถั่วงอกค่ะ และนี่นะคะคือเมล็ดถั่วเขียวหลังจากที่เราแช่น้ำเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เราก็จะมาเริ่มเพาะถั่วงอกกันเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มจากตะกร้าก่อนเลยค่ะ สำหรับการเพาะถั่วงอกในตะกร้านะคะ เรานำตะกร้าใส่ลงไปในตะกร้าที่ใหญ่กว่าค่ะ และจากนั้นนำตะกร้าทั้งสองนะคะ มาวางไว้ในกะละมังค่ะ แล้วเราก็จะนำเมล็ดถั่วเขียวที่เราแช่ไว้นะคะ ใส่ลงไปในตะกร้าเลยค่ะ แล้วแต่เราจะใส่เลยนะคะ ตามความต้องการของเราเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำผ้ามาคลุมเขานะคะ เมื่อคลุมเสร็จแล้วเราก็รดน้ำเขาเลยค่ะ เราจะรดน้ำ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเพาะถั่วงอกในแก้วพลาสติกที่เจาะรูด้านล่างเลยนะคะ เรานำแก้วพลาสติกใส่ลงไปในกระปุกค่ะ จากนั้นนะคะนำเมล็ดถั่วเขียวที่เราแช่ไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็รดน้ำเขาเลยค่ะ เมื่อเรารดน้ำเขาแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะนำทั้งสองภาชนะนี้นะคะ ไปวางไว้ในที่มืดค่ะ จากนั้นเราก็จะสังเกตการเจริญเติบโตของถั่วงอกเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ และเลือกถั่วงอกมาจำนวน สิบ ต้นค่ะ เพื่อทำการเปรียบเทียบการเจริญเติบโตค่ะ วันที่หนึ่งค่ะ มีเพียงแค่รากงอกออกมาเท่านั้นนะคะ ในตะกร้ามีค่าเฉลี่ยของราก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ในแก้วพลาสติกมีค่าเฉลี่ยของราก หนึ่งจุดศูนย์เก้า ผลการทดลอง วันที่สอง ถั่วงอกในตะกร้ามีค่าเฉลี่ยความสูง หนึ่งจุดเก้าห้า และเส้นรอบวงของลำต้น ศูนย์จุดแปดหก ยังไม่มีใบ ถั่วงอกในแก้วพลาสติกมีค่าเฉลี่ยความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ เส้นรอบวงของลำต้น สองจุดห้าห้า ยังไม่มีใบค่ะ ผลการทดลอง วันที่สาม ถั่วงอกในตะกร้านะคะ มีค่าเฉลี่ยความสูง สามจุดแปดเก้า เส้นรอบวงของลำต้น หนึ่งจุดศูนย์สี่ ส่วนในแก้วพลาสติกนะคะ มีค่าเฉลี่ยความสูงอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเจ็ด เส้นรอบวงของลำต้น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ค่ะ ผลการทดลอง วันที่สี่ เพาะในตะกร้าค่าเฉลี่ยความสูง ห้าจุดหนึ่งแปด เส้นรอบวง ศูนย์จุดเก้าเก้า ใบ หนึ่งจุดสี่เก้า ในแก้วพลาสติกมีค่าเฉลี่ยความสูง ห้าจุดสองสาม เส้นรอบวงของลำต้น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ ผลการทดลอง วันที่ห้า ถั่วงอกในตะกร้ามีค่าเฉลี่ยความสูง แปดจุดหกห้า และเส้นรอบวงของลำต้น ศูนย์จุดเจ็ดแปด ค่ะ ในแก้วพลาสติกมีค่าเฉลี่ยความสูง แปดจุดเจ็ดห้า และเส้นรอบวงของลำต้น ศูนย์จุดแปดสอง ค่ะ ผลการทดลอง วันที่หก ในตะกร้าค่าเฉลี่ยความสูง สิบสามจุดสอง เส้นรอบวงลำต้น ศูนย์จุดหกสาม ลำต้นสีขาว ในแก้วพลาสติกมีค่าเฉลี่ยความสูง สิบสองจุดหก เส้นรอบวงของลำต้น ศูนย์จุดแปดห้า และลำต้นสีขาว ผลการทดลอง วันที่เจ็ด วันสุดท้ายแล้วนะคะ ในตะกร้ามีค่าเฉลี่ยความสูง สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง เส้นรอบวงของลำต้น ศูนย์จุดหกสอง ในแก้วพลาสติกมีค่าเฉลี่ยความสูง สิบเจ็ดจุดสามสาม เส้นรอบวงของลำต้น ศูนย์จุดเจ็ด ผลการทดลอง ผลการทดลองทั้ง เจ็ด วันนะคะ ในตะกร้ามีค่าเฉลี่ยความสูง เจ็ดจุดสองหก และเส้นรอบวงของลำต้น ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ส่วนในแก้วพลาสติกนะคะ มีค่าเฉลี่ยความสูงอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสอง และเส้นรอบวงของลำต้น หนึ่ง ค่ะ ผลการทดลอง สรุปผลการทดลองนะคะ เป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้เลยค่ะ เนื่องจากถั่วงอกในแก้วพลาสติกมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าถั่วงอกในตะกร้า เพราะว่าแก้วพลาสติกมีพื้นที่น้อยกว่าค่ะทำให้ถั่วงอกในแก้วพลาสติกนะคะ รับน้ำได้อย่างทั่วถึงและเก็บความชื้นได้ดีกว่าตะกร้าค่ะ
ข้อเสนอแนะหากต้องการนำไปรับประทาน ให้อยู่ในช่วงวันที่สี่ เนื่องจากถั่วงอกมีลักษณะยาวอวบ
ถ้ารับประทานเหมือนต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ให้รับประทานในช่วงวันที่ห้าค่ะ เนื่องจากถั่วงอกนะคะ มีลักษณะผอมสูงค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ